เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HPR GAMER นั่นเองนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าพี่บาจอนั่นเองนะครับผมนะฮะจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับผมมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าพี่ช่วยทำ challenge นี้หน่อยนะครับเขาบอกว่าทำ challenge ในการลงดันพระนะครับโดยการสุ่มผลแล้วก็ไปลงดันนั่นเองนะฮะถ้าเข้าใจไม่ผิดก็ประมาณว่าสุ่มผลได้อะไรนะครับก็กินผลนั้นและเอาผลนั้นไปลงดันพระนั่นเองนะครับเข้าใจถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมในคลิปวิดีโอหน้านะครับอยากให้พี่ทำอะไรนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับถูกใจเปิ้ลไหลปุ๊บพี่ทำคลิปทันทีเลยนะครับแล้วก็อีกนิดเดียวนะครับผมนะจะ 200,000 sub แล้วนะครับผมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหน่อยนะฮะใครไม่กดไม่เป็นไรนะครับผมนะก็เข้ามาดูก็ดีใจแล้วนะครับผมน้องๆมานะครับผมนะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะดูซิว่าพี่จะสุ่มได้ผลอะไรเมื่อกี้เหมือนพี่เห็นอะไรแบบๆเฮ้ย โอ้โห แป๊บนึงนะนี่คือเกม Blox Fruits นะคุณผู้ชมคิดว่า 300,000 active เนี่ยหรือว่าผู้เล่นในปัจจุบันเนี่ย 300,000 คนเนี่ยคนเท่าไหร่บอทเท่าไหร่คอมเมนต์มานะครับคือพี่ไม่เข้าใจนะครับว่ามึงจะขี้เกียจอะไรขนาดนั้นทำไมมึงไม่เล่นเองวะ <laughs> นะครับผม นะครับอ่ะ random ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าผลในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นผลอะไรขอเป็นผลแดงๆหน่อยละกันนะฮะไป ปึ๊บปึ๊บสีชมพูก็ได้ไปปึ๊บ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 เช็ดแค่ ผลดาบว่าโอ้ ผลมีเป็นล้านนะครับทำไมได้ผลง่อยๆอย่างงี้วะอ่ะไม่เป็นไรกินเข้าไปนะครับงำงำเอาแบบอร่อยอร่อยชบสวบ เรียบร้อยนะครับผมโอเคเราไปที่ดันเลยดีกว่านะครับผมนะไปเลยฮะเดี๋ยวก่อนนะครับพี่มีสิ่งที่น่าสนใจมาบอกนะครับสำหรับใครที่สนใจ game pass ที่ผลกด item แนะนำนะครับที่บาจอสเลยนะฮะมีทุกอย่างที่คุณต้องการนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไงกูแค่เดินผ่านเฉยๆฮัลโหลมึงอย่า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 นะบินเด้บินเด้กูบินด้วยเอ้ยเอ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับปึ๊บมาเด้ กูโดนด่าตามตูดแล้ว ลูกหนีบ้างอะไรบ้างแล้วกูว่าโดนแล้วนะโอ้โหตามกูไม่หยุดเลยนะครับผมนะน้องเดี๋ยวดูซิค่าหัวเท่าไหร่วะ E E F F โอ้โหค่าหัว 2.4 ล้านแม่งเอ้ยห้าวจังวะเฮ้ยโอ้มันตามพี่ไม่เลิกเลยว่ะคุณผู้ชมมันมาวะแล้วกูจะเปิดประตูดันทันไหมเนี่ยเอ้ยน้ำเงินเดี๋ยวน้ำเงินอ้อ อ้าวกูให้มึงเลยกูให้มึงเลย อยากได้เอาไปเอาไปไปเหมือนมีคนส่งของมาให้พี่นะครับใครใจดีส่งมาให้วะฮัลโหลโอ้โหขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะฮะ ส่งมาให้ตั้งเท่าไหร่เนี่ย15 นาที XP คูณ2นะครับกดรับไปเลยนะครับขอบคุณมากด้วยนะครับน้องคนไหนวะเอ้ยเดี๋ยวนะไม่ได้ลงนานว่ะมันคืออะไรวะเดี๋ยวนะน้ำเงินเขียวแดงน้ำเงินปะโอเคถูกต้องแล้วนะคุณผู้ชมก็จะถูกเค ธรรมเนียมนะครับผมนะก็ต้องเก็บกล่องกันก่อนนะมาแลกดันกันเลยนะครับดันที่ว่านี่ก็คือดันพระนะฮะโอ้โห challenge แม่งโคตรโหดเลยคุณผู้ชมกูจะรอดไหมเนี่ยนะฮะโอ้แม่งมี content อีกแล้วคุณผู้ชมดูดิแม่งใครวะเนี่ยแม่งอยู่ๆจะมาตามกูไปด้วยคุณผู้ชมโอ้มันรู้กูถ่ายคลิปไหมเนี่ยปึ๊บกดไป เป็นยังไงล่ะไม่ทันหรอกไอ้หนู ท้อจังเลยนะครับดูซิว่าพี่จะจบยังไงนะฮะมาแต่ก็สู้ไว้ มาปึ๊บมา ลุยครับดูที่ว่าจะไหวหรือเปล่า challenge นี้ ฟิวนี่เอ้ยก็ไม่แย่นะผลนี้ลงได้หรือเปล่า เฮ้ยทำเป็นเล่นไปแม่งผ่านเฉยเลยมันไปทางไหนวะเฮ้ยอย่าดูถูกผลนี้นะ แรงอยู่นะ ดูดิ เข้ามาเด้ อ๋อ กูว่าแล้วไงโอ้โหเอ้ย โอ้โหเกือบตุยอ๋อเกือบตุยคุณผู้ชมดูเลือดดิโอ้โหเหลือ1,000 เดียวคุณผู้ชมนี่ไม่พูดถึงบอสเลยเนี่ยโอ้โหผ่านในที่2ว่ะคุณผู้ชมไปต่อฮะมาก่อนที่3นะครับมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าเลือดเหลือแค่นี้ฮะโอ้โหไม่น่าไหวหรือเปล่านะคลิปวิดีโอนี้จะจบไวขึ้นหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมมาเป็นเผาหน่อยแล้วกันเผาน่าจะช่วยได้เยอะนะครับนี่ถ้ากูไม่ใช่เผาเงือกนี่กูตุยไปนานแล้วเนี่ย ผ่านสักทีนะครับผมมาก่อนที่4เลยครับผมนะรู้สึกว่าจับไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ยดูดิ โอ้ยเป็นเผาก็ไม่ได้ช่วยนะครับช่วยนิดเดียวเองอ่ะ เอาตีเข้าไป โอเค โอเค โอ้โหสุดท้ายไม่ไหวนะคุณผู้ชมฮะสุดท้ายก็ไม่ไหวนะครับผมนะเพราะว่าผลที่เราได้มามันขี้เหร่เกินน่ะโอ้ผลระดับ common นะครับคุณผู้ชมฮะถ้าได้เป็นผลอันเนี้ยน่าจะไหวอยู่นะฮะเดี๋ยวรอดูที่คลิปวิดีโอน่าจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับผมนะฮะเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะถ้าใครชอบเป็นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมนะเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับผมนะฮะขอให้มันสุ่มได้ผลดีๆหน่อยได้ไหมน้องๆ
So you're still thinking.